สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะตอนนี้พิมพ์อยู่ที่ถนนยกระดับกาญจนาพุทธมณฑลสายสองที่ส่วนต่อขยายไปสายสามสายสี่เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เปิดให้บริการแล้วเนาะ คือเป็นถนนที่ใหม่เอี่ยมย่านเนาะฝั่งนี้เลยเนาะ แล้วก็รถก็เริ่มทยอยไล่ขึ้นเนาะที่เพิ่นแล่นมาจากกาญจนาเพชรเกษม อ่าบรมราชชนนี ศาลาธรรมสมเนาะเขตทวีวัฒนา คือแบบมันเป็นถนนที่ใหม่อะนะเห็นแล้วก็ รู้สึกดีใจเลย <laughs> ด้วยความที่เป็นคนที่มักอ่าถนนอยู่แล้วแล้วก็มักสถานที่ที่เพิ่นสร้างใหม่ๆอยากมาเบิ่งอะนะ อยากมาฮู้มาเห็นนำอะนะอยากแล้วก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนำเนาะ ส่วนรถที่แล่นมาจากเส้นเทิงคือเส้นนี้เนาะ มาจากพรานนกค่ะนะ ด้านนี้เฮาเส้นฝั่งนี้คือสิไปเอ่อพรานนก ไปสี่แยกไฟฉายอะ ไปข้ามไปศิริราชก็ได้ กาญจนา จุดกลับรถมองกลางเลี้ยวซ้ายเพชรเกษมขึ้นสะพานลอย พุทธมณฑลสายสาม เลี้ยวซ้ายนี่สิออกไปทางเพชรเกษมนะพี่น้อง ถ้าขึ้นขวาเนี่ยก็ไปกลับรถเอาข้างหน้าพูน เพราะว่ามันสิสิ้นสุดมอง มองป่ากล้วยโอ้ ขับไว้แต่เดี๋ยวพิมพ์สิตัดภาพไปฝั่งที่มันสิ้นสุดเนาะ ขับรถขึ้นไปอะนะ อันนี้แม่นพิมพ์ถ่ายมาจากข้างล่างก่อน ข้ามสะพานลอยเนี่ยก็เป็นพุทธมณฑลสายสามนะพี่น้องช่องกลางเป็นที่กลับรถกลับไปทางกาญจนาภิเษกหรือว่า สายสอง แล้วก็พรานนกเนาะเลี้ยวซ้ายสิออกไปเชื่อมกับถนนพุทธมณฑลสายสอง ช่วงด้านล่างของสะพานที่ยกระดับนี่เนาะ ออกไปทางอ่าสี่แยกทศกัณฐ์ตรงไปไปออกทางเพชรเกษมบางแคเลี้ยวซ้ายเป็นถนนที่สิเขาเชื่อมต่อกับกาญจนาคือเก่าเนาะบางแวกเลี้ยวขวาจะออกไปทางพุทธมณฑลสายสี่วิ่งต่อไปจะออกไป อ่าเขาเอิ่นว่า ตรงไปมองตลาดนะ ข้ามไปอีกฝั่งนะข้ามขวา คลองทวีวัฒนา อันนี้คือเฮาขึ้นมาจากด้านนี้เนาะเดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องไปขึ้นอีกด้านหนึ่งคือฝั่งจากพรานนกมาเนาะอันนี้เป็นถนนที่พิมพ์ขึ้นมาจากฝั่งพรานนกเนาะ เอ่อซ้ายมือจะออกไปทางบางบัวทองหรือว่าพุทธมณฑลสายสองเนาะก็ได้เนาะ ส่วนวิ่งต่อไปข้างหน้านี่ก็สิออกไปทางพุทธมณฑลสายสามสายสี่ ส่วนตอนนี้เนาะพิมพ์แล่นไปข้างล่างแล้วเนาะแต่ว่ามันสิสิ้นสุดเป็นที่กลับรถเนาะคือเพิ่นยังบ่ทันได้สร้างไปฮอดสายสามสายสี่นะเพิ่นสร้างมาฮอดอ่ะข้างล่างนี่เนาะ มองข้างล่างนี่ก็ มีจุดกลับรถแล้วก็แล่นไปออกซ้ายมือจะออกไปทางพุทธมณฑลสายสองขึ้นสะพานก็สิออกไปทางพรานนกคือเก่าเนาะ เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปทางพุทธมณฑลสายสองสายสามเนาะกาญจนาภิเษกบรมราชชนนีคือถนนนี่ก็ สามารถเชื่อมต่อกันได้เบิดเนาะพี่น้อง คือพิมพ์หูจักเส้นทางแถวนี้คือชำนาญเลยแหละบ่ฮู้ว่าพี่น้องแนมเห็นภาพหรือบ่อันนี้ก็เป็นทางขึ้นอีกเนาะซ้ายมือขึ้นมาจากเมื่อกี้นี่ อ่าช่วงทำอิฐที่เฮาแล่นขึ้นมาเนาะ ใกล้กับอ่า ช่องกลับรถหั้นนะคือซ้ายมือแต่ช่องที่พิมพ์แล่นนี่คือแล่นมาจากอ่าถนนพรานนกเนาะแล่นตรงมาเลยเนาะ แล่นมาจากสี่แยกไฟฉายคือขึ้นช่องกลาง ด้านหน้านี่เนาะคือสิ้นสุดของถนนเลยพี่น้องมันสิมีโครงการไป เอ่อเพิ่นติดป้ายไว้อยู่เนาะ พี่มันมาก่อนแล้วก็มาเบิ่งเนาะแล้วก็พาพี่น้องขึ้นนี่แหละ แถวนี้ก็ร่มรื่นเนาะผู้ใดที่มีที่ดินแถวนี้มีบ้านซองแถวนี้ก็ถือว่าโชคดีหลายเนาะใกล้กับถนนเส้นใหม่สามารถไปไสมาไสก็สะดวกสบายขึ้นนะนะ หลายแถวนี้พุทธมณฑลสายสองสายสามนี่เพิ่นสิมีที่ดินหลายเนาะเพิ่นก็ปลูกผักปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวอิหยังหั้นนะ ก็อากาศมันก็ดีร่มรื่นแถวนี้ นี่เนาะสิ้นสุดโครงการเขาอยู่หม้องนี้เห็นป้ายข้างหน้านี้เนาะพี่น้องแล้วก็กลับรถไปทางอ่า ขวามือค่ะนี่ กลับรถแล้วก็ซ้ายมือจะมีซอยออกมาอีกเนาะนี่ซอยรถออกมานี่คือซอยทะลุไปทางอ่าถนนสนามกีฬาออกไปทางพุทธมณฑลสายสามเนาะ แลนขวามือนี่สิขึ้นไปทางอ่าสะพานยกระดับพรานนกคือเก่าเนาะแต่เลี้ยวซ้ายนี่ก็สิออกถนนเนาะบรมราชชนนีหรือว่ากาญจนาพุทธมณฑลสายสามคือเก่าเนาะ เพราะว่าด้านหน้าจะเป็นสี่แยกสนามกีฬาพี่น้อง ด้านหน้าเป็นไฟแดงเนาะ เฮามาจากถนนเนาะบรมราชชนนีเฮาเลี้ยวซ้ายก็สิออกไปทาง กาญจนาภิเษกคือเก่าเนาะ พรานนกก็ได้แต่ว่าต้องขึ้นขัวขึ้นสะพานลอย ข้ามไปยังฝั่งพรานนกเพราะว่าด้านล่างมันจะเป็นอัน ถนนกาญจนาภิเษกเนาะสิออกไปทางเดอะพาซิโอหรือว่าไปทางบางบัวทอง ไปพระปิ่นเกล้าเนาะนครปฐมได้หมดเนาะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเพิ่นมีโครงการที่สร้างไปฮอดพุทธมณฑลสายสี่เนาะพี่น้องกาญจนาภิเษกสายสองนี่ก็แบบยกระดับเนาะขนาด สี่ถึงหก ช่องจราจรแล้วก็มี จุดตัดบริเวณพุทธมณฑลสายสองเนาะระยะทางหนึ่งกว่ากิโลเมตรนำกันเนาะ นี่แม่นช่องกลับรถเนาะพี่น้องซ้ายมือเป็นลานจอดรถได้หลายคันเติบผู้ใดที่ว่ามาออกกำลังกายนะมานั่งเล่นแถวศาลาหรือว่าเก้าอี้ที่หม้องกลางเพิ่นวางไว้ให้คนนั่งเล่นนะคือถนนน่ะมันเกี่ยวไปเกี่ยวมานะพี่น้องมันสามารถเชื่อมต่อกันได้เบิดเนาะกลับรถหม้องนี้ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิออกไปทางอ่าพุทธมณฑลสายสองหรือว่ากาญจนาเนาะเส้นกาญจนาถ้าเลี้ยวขวาก็สิขึ้นสะพานลอยเนาะพรานนกคือเก่าแต่เลี้ยวซ้ายนี่มันมีสองแยกพี่น้องคือแยกซ้ายสิออกไปทางอ่ากาญจนาส่วนเลี้ยวขวาก็เป็นที่กลับรถคือเก่าที่สิออกมาทางเพชรเกษมคือถนนน่ะใต้สะพานน่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบที่กลับรถอะถนนดีดีพี่น้องเวลาขับนะรู้สึกเลยว่ามันมันนิ่มอะชัดเจนข้างล่างก็สิมีทางข้ามม้าลายแต่ละจุดแต่ละจุดส่วนพื้นใต้ถนนนี่ก็มีเก้าอี้วางให้นั่งสี่โต๊ะเนาะอีกฝั่งฝั่งละสองโต๊ะเพิ่นวางเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดพื้นได้ดีเนาะงามถนนเส้นนี้ก็กำลังเปิดมาใหม่เอี่ยมสดๆร้อนๆเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ยังสามารถระบายรถจากฝั่งธนเนาะฝั่งอ่าบรมราชชนนีหรือว่ากาญจนาภิเษกได้ดีทางแล่นทางจักรยานก็ได้เนาะจากเส้นนี้ไปฮอดพู้นเลยยาวเหยียดเนาะพี่น้องมีสองเส้นนำกันซ้ายขวาฝั่งนี้แม่นรถที่ออกมาจากเส้นกาญจนาภิเษกเนาะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็สิเข้ามาทางถนนเส้นใหม่นี่บางเทื่อถ้าว่าถนนเส้นใหม่บ่ทันแล้วเนี่ยอาจสิเลี้ยวอยู่หม้องบางแวกก็ได้เนาะส่วนด้านนี้เนาะที่เราเห็นรถที่ลงมาจากสะพานลอยคือมาจากถนนเพชรเกษมเนาะพี่น้องหรือว่าพุทธมณฑลสายสามสายสี่ก็ได้ที่ออกมาจากเส้นทางของตลาดนะหม่องสี่แยกทศกัณฐ์น่ะก็สามารถขึ้นสะพานลอยที่สิออกไปกาญจนาภิเษกก็ได้เนาะ หมองกลางสนามนี่ก็มีศาลาเนาะสองหลังอีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือแล้วก็ขวามืออันหนึ่งเนาะ แล้วก็มีสระน้ำสระน้ำที่ที่เพิ่นขุดดินขึ้นมานะมาถมนะแล้วมันก็กลายเป็นสระน้ำสระน้ำนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้พี่น้องเพิ่นโป้มขึ้นมาแล้วก็เอามาหด ต้นไม้กับหญ้านี่นะ คือสะดวกขึ้นเนาะบ่ต้องไปเอาน้ำอยู่ไสคือเอาเอาน้ำในหนองนี่แหละมีขัวหน่อยพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ขัวนี่ก็ข้ามมาบ่อน้ำเนาะเพราะว่ามันสามารถทะลุหากันนะทะลุอีกฝั่งซ้ายนี่เนาะบ่อน้ำน้ำก็ใสพี่น้องบ่ดำปานใด น้ำนี่มีประโยชน์หลายใส่รดต้นไม้ มันสิมีตลาดหม้องหั้นสี่แยกทศกัณฐ์นะ มีผู้ใดแหน่รู้จักตลาดสี่แยกทศกัณฐ์ เส้นทางนี่แม่นรถที่ออกมาจากถนนเพชรเกษมแล้วก็ขึ้น สะพานหม้องนี้เนาะ แล้วก็ไปลงหม้องนั่น เพื่อที่จะออกไปจรัญสนิทวงศ์กาญจนา ส่วนทางลงนี่คือลงมาจาก พุ่น เส้นทางสายสี่สายสามสายสี่ขึ้นมาจากสายสามสายสี่นะแต่ว่าตอนนี้ คือถนนมันสิสิ้นสุดหม้องเลยอ่าบ้านอัญชันนะ ขึ้นมาวงเลยแล้วก็ไปตรงแล้วก็สิเลี้ยวซ้ายแล้วก็วนมาเพชรเกษมไปพุ่น เดินรถลง อันนี้คือรถที่สิเข้าไปอ่า ถนนเพชรเกษม สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอขอบใจพี่น้องนะคะที่ติดตามขอขอบพระคุณพี่น้อง ชาวไทยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะเนาะ แล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดพี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สบายดี บ๊ายบาย โหศาลาหลังใหม่